สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับช่องโดมายอีกครั้งนะกลับมาอีกครั้งกับ Darkness Dungeon ใน ดี แอล ซี Crimson Court โอเค <laughs> Crimson Court Crimson Curse โอเคฮะ เราจะไปดันต่อเนื่องกับ อ่า The Baron เหมือนเดิมนะ ผมไปฟาร์มไอ้อันนี้มาอีกอีกรอบไอ้ฟาร์มอะไรวะ โอเค มาดูละครกัน <laughs> ตอนแรกเป็น Pestilence นะผม ตัวนี้ค่อนข้างมีผลกับ อ่า ดี แอล ซี ตัวนี้มากเลย เพราะว่ามันตีเป็นเลือดไหลนะผม ตัวที่สองเป็น Man-at-Arms ตัวนี้ค่อนข้างผมเอาไปช่วย buff แล้วก็ช่วยโล่ส่วนมากไม่ค่อยได้โล่หรอก ส่วนมากผมจะไป อ่า เอาไว้ เอาไว้ buff หลบหลีกนะฮะ ตัวที่สามเป็น Grave Robber นะผม เป็นตัวผู้หญิง เป็นโจร ผมเล่นสาย อ่า ปามีดแล้วกัน ปามีดคู่นะผม ลบ อ่า bleed resist ตัวเนี้ย มันจะทำให้ส่งผลกับตัวไอ้ Pestilence มากตัว ส่วนต่อไปเป็น Arbalest นะผม Arbalest ผมเอามาเป็น heal แบบเปลี่ยน skin สิ อันไหนมันเท่ปะ skin ไม่ค่อยมีอะไรสวยเลย อืม โอเค ผมเอา heal ไป ตัวนี้เป็น heal กึ่ง damage นะ เพราะว่าถ้าหากว่าเรา heal เรา heal ตัวไหนครั้งแรกเนี่ย มันจะเพิ่ม อ่า healing resist นะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มมาละ เมื่อกี้ลืมพูดไป ไปฟาร์มบัตรเชิญมานะผม นี่ ถ้าหากว่าเข้าไปใน courtyard เนี่ย บัตรเชิญจะหายไปอันนึงนะผม ผมมีสิบอันหมด เดี๋ยวเฟือฮะ แล้วเรามีกุญแจสีเหลืองมาไว้ด้วย สีเหลืองเนี่ยยังไม่ถึงบอสนะ คิดว่า โอเค เอาเลือดไปสักประมาณหกนี่แหละ น่าจะพอ เพราะว่าเราเอาตัวที่มี มี curse ไปแค่คนเดียวนะ ตัวอื่นสามตัวยังไม่ติด curse เลย โอเค ประมาณหก แล้วก็ผมจะเอาพลั่วไปทั้งหมดเลย ส่วนอาหารไปสักประมาณสิบกว่าอันก็ได้มั้ง เพราะว่ามันไม่ได้ตั้ง ไม่ได้ตั้งเต็นท์ใช่ไหมครับผม ไม่ได้ตั้งเต็นท์ก็จะประมาณนี้ ประมาณสี่ครั้ง ครั้งละสี่ มันจะกินครั้งละสี่ สี่สามสิบสอง สี่สี่สิบหก กินสี่ครั้งเนาะ โอเค ไปลุยกันเลยแล้วกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลง ได้หรือยัง โอเคมาครับผม ตอนนี้เราอยู่ที่จุด โอ้โห เสียงยุงมาก่อนเลย เสียงยุงข้างหน้าขาเราอยู่ข้างบนสุดนะผม ผมจะพยายามมาเคลียร์ เคลียร์ซ้าย เคลียร์ขวา แต่ต้องใช้เวลานานนะเนี่ย กว่าจะไปที่เราไปประตูเหลืองดีกว่าไหม เอายังไงดีวะ ลังเลนะ ตรงนี้เราผ่านมาแล้ว ผมคิดว่าผมจะไป ห้องทางซ้ายก่อน ห้องทางซ้าย ไปเคลียร์ monster นะผม น่าจะมี item อะไรให้เราเก็บ ตรงนี้มีกับดักต้องใช้เนี่ยโจร อุ้ยผมลืมดู ตัวนี้มันขึ้นไอ้นี่แหละ สถานะ wasting แล้วผม ไม่งั้นมันจะ hard attack นะผม เอาไป อ๋อ มีแต่ item บวกเลือดนะผม บวกไม่ เอช พี มีแต่ของ common น่ะ เก็บมาก็ดี อย่างน้อยเอาไปขาย แต่ว่าพอหลังๆมาเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เงินละ ผมอัพ ผมอัพเมืองแทบจะเต็มทุกอันแล้วนะผม ผมไปฟาร์มจน <laughs> วิดีโอนี้ไอ อันนี้น่าจะหลายชั่วโมงป่ะ ยังไงต่อ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ต้องเดินกลับเอาหิว โอเค เดินกลับไปที่ ผมไม่อยากเดินกลับไปหลังสุดนะ คิดว่าน่าจะเสียเวลา อาจจะมุ่งหน้าไปเจอบารอนเลย เพราะว่าบารอน มันค่อนข้างเป็นตัวที่ค่อนข้างง่ายนะ คือคือผมเล่นกี่ครั้งก็ผ่านบารอนได้ง่าย แต่ไปแต่แต่จะไปตายที่ไอ้วิสเทานะผม ตัวถัดไปจากบารอนนี่แหละ ยศสูงขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ พอผ่านวิสเคาแล้วโอ้โหจะเป็นไอ้ ไอ้ตัวราชินีมันอะใช่ราชินีไหม เขาเทสหรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดนะ บารอนนี่มันยังง่ายอยู่นะผม เพราะว่า เลเวลสามเลเวลสี่เนี่ย ก็เอาพวกอ่าฮีโร่ผมเรียกฮีโร่แล้วกันฮีโร่ของเราเนี่ยมาแล้วมาได้แล้วนะ ผม ให้เลือดมาแล้วกัน ผมจะเหลือเลือดไว้สักสามโอ้โห ได้แต่ของ ของสีขาวอะ่ะ ไม่ค่อยอยากจะจ่ายเลือดเพื่อแลกนะ เลือดนี่เป็นของจำเป็น โอเค ห้องนี้น่าจะมีศัตรู ไม่มีว่ะ <laughs> มีมีแต่ของให้เก็บ อันนี้ใช้ อ่า เนี่ย น้ำยาศักดิ์สิทธิ์ไปเลย Holy Water พอเก็บนี้จะได้ช่วยในการลดความเครียดลง แรกๆไม่ค่อยจะได้อะไร แต่มีโอกาสได้เงินก็ดีนะ อ่ะ มาเจอ battle กันเลย โอ้ตัวกินศพหนึ่งตัว ถ้าเจออย่างนี้ควรจัดการตัวกินศพก่อนนะ เพราะว่ามันมีโอกาสทำให้เราติดเชื้อโรคแล้วก็ติด อะไรนะ ติดพิษเนาะ อย่างเราไม่เราไม่มีตัวเอามาแก้พิษด้วย นะ สายปามีด ลบ bleeding resist ที่มัน resist ได้เหมือนกัน ไป เนี่ยผมผมเอามา riposte นะ พอจัดการนี่ โอ้โห critical ด้วยว่ะ มันจะโจมตีคืนทันทีเลยนะผม skill นี้ หลบได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือผมเอามา combo กันกับไอ้ Man-at-Arms กับ Grave Robber นะผม Grave Robber จะบวกไอ้ หลบหลีกให้อีกนะผม Grave Robber ที่มี skill หลบหลีกอยู่แล้วเนี่ย มี buff หลบหลีกด้วย ยิ่งมี Man-at-Arms มา buff ให้ก็มันจะหลบหลีกได้เยอะขึ้นนะ แต่ว่า accuracy เรามันน้อยไง ยิงไปแล้วกัน อาบาเลสเนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างดีนะ เอามาฮิวช่วยได้ด้วยนะ แล้วก็เอามาทำ damage ได้ด้วย อ่ะตีไป เนี่ยมันจะ mark ตัวเองด้วยนะผม มีโอกาสที่จะโดนโจมตีแต่ไม่เป็นไร Man-at-Arms ค่อนข้างเลือดเยอะ ตัว damage ของเราจริงๆจะเป็น Grave Robber กับ ไอ้ Flagellant นะผม Flagellant นี่เป็น ดี แอล ซี เนาะ ผมพูดไปกี่รอบแล้วว่า ดี แอล ซี ตัวนี้ อ่าตีแล้วนะ โอ้ critical โคตรคุ้มเลย ตัวนี้ดี ถ้าเอามาคู่ มัน <laughs> จะมีตัวริปโพสอีกอันหนึ่งนะ โอ้ critical ไปว่ะ โอเค เรา ดูซิมี โอ้ มีห้องไปต่อว่ะ ตอนนี้เรามีกุญแจสีเหลืองนะครับผม เราสามารถเข้ากุญแจตรงกลางได้ละ แต่ว่าผมคิดว่า มันต้องมีประตูนี่ไง ไปต่อ อ่ะ โอเค นึกว่าไม่เจอศัตรู หลังๆเนี่ยผมไม่ค่อยใช้ คบเพลิงเผาอันนี้นะผม ส่วนมากจะสู้เลย เพราะว่ามันได้ของ อี เอ็กซ์ พี ด้วย แต่ว่ามันเต็มหมดเลยมา เลเวลตันหมดแล้วอ่ะ เลเวลหกหมดแล้วนะ อ่า นี่โชว์ skill แล้วค่อนข้างแย่อย่างหนึ่ง Grave Robber สายเนี่ยมันจะพุ่งไปข้างหน้าเนาะ มันมีโอกาสที่จะโดนโจมตีเยอะ แต่ข้อดีคือหลบหลีกเยอะนะผมตัวนี้ มี skill ถอย เพิ่ม damage ด้วยนะ พอใช้ skill นี้ปุ๊บเนี่ย เราจะเพิ่ม damage ใน turn ต่อไป ถามว่าการโจมตีมันจะแรงมากๆ อ่า ยิงแล้วกัน อันนี้คือยิง ยิงเป้าหมายเลย กินเลือดเราไปว่ะ จะเห็นว่า จะเห็นว่าไอ้ Flagellant ผมเป็นรูปไอ้อนิเมะนะครับผม ส่วนมากผมเล่นอย่างนี้แหละ โอเค mod ยู ไอ นะครับผม mod skin มันช่วยทำให้เราค่อนข้างมีกำลังใจในการเล่นต่อไป โดนกับดัก ห้องต่อไป ห้องนี้น่าจะไม่มีต่อแล้วมั้ง อ่า มีห้องต่อว่ะ ต้องไปให้สุดนะ นี่เราต้องใช้คบเพลิงเพื่อทำลายรังไหมอันนี้ เราจะได้เงินเยอะ อ่า ไปต่อฮะ แล้วเราก็ต้องกลับไปห้องกุญแจเหมือนเดิม เดี๋ยวผมคิดว่าผมอาจจะ อาจจะใช้เวลาในดันนี้ค่อนข้างนานนะ ถ้าหากว่ามันใช้เวลานานเกินไปเดี๋ยวผมอาจจะตัด ตัดให้มันครึ่งหนึ่งนะ ให้มันกระชับ จะได้อัพสองทีอะไรเงี้ย จะได้ไม่น่าเบื่อเกินไปนะ โอเค อ่าอ่า buff เลยกันเนี่ย เพิ่มหลบหลีกสิบ สิบนี่ถือถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะ แต่ว่าเราเราจะมีเจอตัวไอ้เนี่ย ไอตัว ไอตัวด้วงอยู่ข้างหลังนะ <laughs> ผมไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรอ่ะ ตั้งชื่อมันไม่ได้โอ้ critical ว่ะ ติด horror ด้วย horror เราสามารถใช้ไอ้น้ำยาสีดำแก้ได้นะ แต่แรกๆไม่เป็นไรหรอก ไอ้ตัวด้วงข้างหลังเนี่ย ถ้ามันโจมตีเราเรามีโอกาสที่จะ ไอ้ลบหลบหลีกนะครับผม เยอะมากเลยประมาณสี่สิบอ่ะ อืมผมควรตีตัวไหน ปกติแล้วควรจะตีไอ้ตัวพ่อบ้านมันก่อนนะผมไอ้ตัวเล็กๆอ่ะ แต่ว่าไอ้อ้าว อ๋อมันมันมันกาดให้กัน โอเคมารับ damage ได้กันนะ นี่ เพิ่ม damage ด้วย เรา หลบออกจากสายตาด้วยนะผม อ่า อันนี้แล้วกัน นี่รีบโพสนะโจมตีมาโจมตีกลับ ไอ้ตัวนี้เอ้ยเดี๋ยวเติร์ดมันกัดอ่ะ โอ้กัด critical ด้วย มันเอาเลือดไหลเราไปด้วยนะผม หรือเปล่า หรือว่าตัวนี้ไม่ได้เลือดไหลวะ โอเค ยังไง อ่า ไม่ต้องฮิวแล้วกัน ยิงยิงไปแล้ว โอเค โดน โดนตัวหน้าว่ะ ยิงตัวหลังโดนตัวหน้า เรา buff damage มาแล้ว แทงเลยฮะ อย่างแรง สายนี้มันแรงมากๆ แต่มันต้อง ต้องไอ้วัดดวงกัน กับ skill หลบหลีกอะ โอเค อ่า ตีไม่ถึงว่ะ อย่างเงี้ยผม debuff มัน มันจะลบ accuracy นะผม ลบ speed ด้วย ถ้าคำรามใส่ โอเค เดี๋ยวผมต้องเดินเดินกลับไป เฮ้ย ยังว่ะ นึกว่านึกว่าต้องเดินกลับไปแล้ว โอเค ขึ้นมาห้องนี้ อ้าว ไม่มีอะไรเลย อ้าว เดินกลับออกมาเจอ เมื่อกี้เราเดินออกไปแล้วนี่หว่า ไม่มีอะไร มัน spawn ใหม่เนาะ โอ้ยิงตัวหลังโดนตัวหน้า โอเค ถือว่า critical arbalest ดีอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าตีแล้ว เคลียร์ไป เจ็บคอ <laughs> พอตีแล้วมันจะเพิ่ม speed นะผม อ่า เอาตัวนี้ไป ไอตัวแรกนี่ มันเป็นตัวที่ทำ damage ค่อนข้างได้น้อยแล้วก็ มันตีมันปล่อยพิษด้วยนี่หว่า มันอ้วกไปพิษ แต่ว่ามันค่อนข้างสู้ได้ง่ายนะผม ไอตัวเนี้ย Bloodsucker ตัวนี้ เรียบร้อย โอเค ได้ item มาละ ถ้าหากว่ามันไกลเดี๋ยวผมขออนุญาตรีนะผม รีเวลา โอเคมาละ โอ้โห ต้องเร่งเวลานะผม มันผ่านหลายห้อง เพราะว่ามันไม่มีตัวอะไรไง แล้วเราเจอ spawn ห้องนี้เนาะ มัน spawn ใหม่ โอเค โอ้อย่างแรง สามสิบห้า critical เพิ่มหลบหลีกด้วย ยอดเยี่ยมฮะ อ่ะ จัดการไปตัวนี้ เลือดไหลหก แล้วก็ มันมีไอ้ตัวด้วงเนี่ย หางด้วง หางด้วงสองตัว มันโจมตีแล้วเราจะหลบหลีกไม่ได้อ่ะ มันติด debuff ไง โอ้ย แปด damage โอ้โห debuff ด้วย โดนหนัก โดนหนัก เลือดไหลด้วยนะตัวนี้ โอเค แต่ว่าพวกนี้มันจะแพ้ bleeding นะผม โดนไอ้นี่นะ เดี๋ยวกินเลือดให้มันก่อน ติดสถานะ อันนี้ Crimson Curse ตลอดเลย ทำไมมันเร็วจังเลยวะ ถอย ถอยปุ๊บเราจะได้ buff damage เป็นตัวที่ค่อนข้างดีมากเลยตัวนี้ ใช้ของไปก่อนนะ เดี๋ยว เดี๋ยวไม่รอด อ่ะ เพิ่มหลบหลีกขึ้นมาหน่อย อืม โดน debuff สองตัวเลย ยังไม่ตายอีก เรา mark ตัวเองนะ มันมี skill mark ตัวเองไง มันก็เลยโดนโจมตีรัวๆ โอเค heal ไป heal เจ็ด ปกติตัวนี้มันจะ heal ประมาณสามถึงสี่นะ ไม่เกิน ไม่เกินห้า แต่ว่าเรา เราใส่ item ด้วย เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ healing นะผม แล้วก็ โอเค ยอดเยี่ยมฮะ น่าจะไม่มีอะไรละมั้ง เดี๋ยวดูซิว่าเราจะไปห้องเหลืองได้เลยหรือเปล่า มันจะมี มันจะมีอะไร spawn กลับมาไหม ไม่มีว่ะ ไป ประตูเหลือง เรามีกุญแจตั้งแต่ดันที่แล้วเนาะ คิดว่าน่าจะยังไม่ถึงบาลอนนะ ไหนว่ากุญแจกุญแจ โอ้อยู่นี่ โอเค เข้าไป โอเค เอ้า มันยังไม่เห็นห้องถัดไปนี่หว่า อ๋อ ต้อง น่าจะ น่าจะต้องเคลียร์ก่อน ต้องเคลียร์ห้องนี้ก่อนนะ โอเค จัดการไปหนึ่งตัว ตัวแสบ ตัวแสบ มันคือตัวจี๊ดของเรา โอ้โห critical ว่ะ โอเค ถ้า critical นี่ ลบความเครียดด้วย เลือดไหลทีละห้า อัลโซสปาร์ตโอเค หลบได้ตัวหนึ่งก็ยังดีนะ เรียบร้อยโดนริโพสอย่างโหด นี่โอเค ที่มันติด Crimson Curse ยากจังเลยนะ อ่า skill ไม่ถึงนะ skill ไม่ถึง อ่ายังไงดี buff แล้วกัน buff damage นะผมเพิ่มหลบหลีกด้วย สาดเลือดสาดเลือด แล้วก็ ยังไงดีว่ายิง ยิงแรงกันนะเนี่ยเราอาบาเลส ปกติว่าจะเอามาแค่ heal นะเนี่ย มันก็ทำ damage ได้ค่อนข้างดีนะตัวนี้ โอเคได้ scouting ไปห้องถัดไปอ่ะ ใกล้ถึงบอสหรือยังเนี่ย อ้าวมี item ที่เราไม่รู้จัก หรือเปล่า ถ้าจำไม่ผิดต้องใช้อะไรว่ายาแก้พิษ ไม่ใช่ว่ะ อ่าสมุนไพรอ๋อต้องใช้ยาสมุนไพรนะ ได้อาหารมากับ นี้ด้วยดีดี อาหารอย่างเยอะเลยอ่ะ ไปสเกลห้องต่อไป โอเค ไปห้องล่างแล้วกันเนาะ